สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเช้าอากาศเย็นสบายครับพี่น้องนะครับเอาคลิปนี้ก็ขอเปิดตัวอีกเซียนหนึ่งเด้อครับผมเซียนสายบนครับคิดว่าเลขชุดนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง FC มากเลยครับผมครับเพราะว่า เบื้องแล้วน่าจะเป็นเลขชุดประกบ เลขเด่นที่ว่าดังๆครับพี่น้องเนาะ ครับผม ครับเปิดตัวเซียนเขาใหญ่เด้อครับผมเพิ่นอยู่ทางปากช่องพุ่นแล้วครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นเซียน รุ่นใหญ่คือกันครับผมครับมีแนวทางเด็ดๆดังๆโดยเฉพาะสายบนครับผมครับที่เกินไหวว่างหันล่ะครับพี่น้องเนาะ เสียว่าเลขชุดนี้น่าจะเป็นเลขที่ ไปประกบกับเลข เด่นที่ว่าดังๆครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์คิดว่าจั่งซั้นจังใด พี่น้อง FC ลองไปเบิ่งข้อมูลก่อนก็ได้เด้อครับผมงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ตัวใดงวดนี้ได้ตัวใดจังซี่ครับพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ เซียนเขาใหญ่ครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขสายบน กับอาจารย์กันเลยครับ
ครับผม
อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับผม
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเด้ออาจารย์ที่มี แนวทางตัวเลข สายบนครับผม
ครับผมก็ใช้อยู่ประจำแหละ
มาแบ่งปันพี่น้อง FC ครับ
ครับ
งวดที่แล้วก็ เข้าใช่ไหมครับผมเลขเด่นบนนี่ตัว
เข้าครับผมวางไว้7ผมมันดับหลัก10ผมก็เลยไปใส่9 7แล้วก็กลับไว้นิดหน่อย
โอ้
ถ้ามันออก9 7มามันจะได้เยอะอยู่
ครับ
ก็พอดีก็วิ่ง9บนวิ่ง1ล่างไว้
ครับก็คืองวดที่แล้วนี่ได้7กับ0ใช่ไหมครับผมเห็นบอกตัวเด่น
ครับ ครับผมได้7กับ0พอดี0มันดับผมก็เหลือ7ตัวเดียว
นี่แหละครับพี่น้อง สังเกตให้ดีด้วยครับผมงวดที่ผ่านมานี่มีแต่เก่าดังทั้งนั้นครับผมแต่ว่าหาตัวประกบบ่ได้ครับผมเรื่องของเรื่อง
ใช่ ครับ ผมมีตัวประกบอยู่นี่แหละ
นี่ครับผม
9เนี่ยมันมีอยู่7ตัวเดียวนี่แหละที่ผมไปวางหมากไว้ผิดผมไปวางไว้9มาหลัก10ไง
ผิดตำแหน่งผิดหลักเฉยๆ
ผิดตำแหน่ง
ครับ
ว่าเลขมันออกอยู่นู่นเราคำนวณอยู่นี่เนาะ
<laughs> แต่ก็ถือว่าแม่นครับผม
ผมซื้อหวยไม่เคยกลับจนแฟนที่บ้านบ่นตายหาแล้วบอกซื้อหวยไม่กลับตับแตกเขาบอกไง
ครับ ก็เลยกลับจังหน่อยใช่ไหมครับ
ครับเลยกลับไปหน่อยนึงมันจ่ายครึ่งนึงก็ยังดี
ใช่ครับผม
แต่ผมก็เลยอาศัยเล่นรีบวิ่งเอายังไงมันถึงไปอยู่หลักไหนมันก็ได้เงินไง
โอ้ ครับอาศัยวิ่งเอาก็ได้ครับผม
ครับ ใช่ใช่
เอา
สูตรเนี้ยเลขเด่น3กับ4อ่ะชัวร์แน่นอน
งวดนี้เด่นบนใช่ไหมครับผม
ครับผมเด่นบน3กับ4
3กับ4ครับผม
ผมให้เด่น3สุดๆเลย
เด่นที่3ครับผม
ครับเด่นที่3ใจนะผมวางหลัก10เลยนะ3วันหน้าเนี่ย ครับผม ก็จับคู่กับ38เลย
38ครับผม
ก็38แล้วก็48 2ตัวนี่แหละครับผมถ้ามัน3ไม่มาหลักสิบมันก็มา
38 48
หลักหน่วยยังไงก็กลับตัวด้วยแต่ผมเองก็มั่นใจ
ครับ กลับด้วยเด้อครับผมกลับด้วย
ใช่ใช่ก็ไม่หนักหนาสาเหตุหรอก4
ครับ
หาง
<laughs> ไม่หนักหนาเลยครับผมนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม
ใช่ แต่ผมกลัวว่าจะโดนจ่ายครึ่งราคาอีก
อืม ส่วนมากไอ้ที่ว่า คำนวณที่ได้สองตัวเหมือนงวดที่แล้ว7กับ0นี่ส่วนมากจะเป็นหลักสิบใช่ไหมครับ
ครับมา
แต่ว่ามัน
ไม่มา10หน่วยตลอดแต่เรามันจะ
อ๋อ10 หน่วย
ผมจะมาดูเอาว่ามันชนหลักสิบผมไหมไงหลักสิบผมมันมีอยู่5ตัวของแต่ละงวดนะ
อ๋อ ครับ
แต่อีกตัวเนี้ย3กับ4งวดเนี้ยมันมาตรงกับหลักสิบพอดีไง
อ๋อ
หลักหน่วยมันไม่มี3กับ 4แต่มันก็ยังว่าแหละเขาหมุนเราเป็นคนคำนวณก็ต้องกลับไว้หน่อย
ครับ ครับผม
แต่โดยมากก็ ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่งวดก่อนนู้นที่ออก85ด้านล่างอ่ะ
ครับ
ไปซื้อ80ไว้ทั้ง4ใบนึกว่าแต่เจ้าของโดน80 4ใบ
โอ้เนาะ
<laughs> ที่ไหนได้ไปดูเลิกงานกลับมาดูบ้านเห็น85อยู่2ใบใจแทบขาด
<laughs> ก็ยังดีครับผม
ก็ยังดีที่มันถูก85ไป2ใบบอกเงี้ย
ครับ ไอ เลขล่างก็ทำเหรอครับผม
เลขล่างผมเพิ่งทำผมเพิ่งคำนวณ
อ๋อเพิ่งดูสถิติดูเขาเก็บข้อมูลอยู่นะครับ
ครับผมก็ได้135ก็เอาไปจับกับเลขคุณที่ออกไอ้ YouTube มาแหละผมก็ดูไป ผมมาชนแล้วมันได้1กับ5 ผมก็ว่า5ไม่น่าจะมาล่างผมก็ฟันธง1เม็ดเดียวเลย
อ๋อ ครับ อืม
ซื้อ41กับ81เลขดังเขามันผ่านออก6กับ1เลขดังเขาไม่ได้ไปซื้อ
มาออก61จนได้นะครับผม
ครับ
วันครูนี่โอ้สุดยอดจริงๆเลขนี่
ผมตาม41มา2งวดทะเบียนรถผมผมเคยฝันเห็นไงผมคิดว่ามันจะมางวดนี้มันไม่มามันไป61ซะเนี่ย
ครับ <coughs>
<laughs> ก็เลยมึงจะออกอะไรก็ช่างก็เลยไปเล่นเลขวิ่งไว้
ครับ ครับผม
เลขวิ่งก็ไม่ได้จ่ายเงินเนาะก็15 วันจ่ายทีนึง
ครับ
พอดีมีคนรู้จักไง
โอ้ได้ล่างด้วย
ครับก็ฝันทั้งบนล่างเลย
ไอ ตัว ชุดสองหางนี่ โค้งสุดท้ายจะมีแบบหลักที่ว่าสามตัวไหมครับหรือว่ามีแค่นี้ครับ
ชุดสุดท้ายนี่โค้งสุดท้ายนี่ไม่แน่ผมอาจจะวาง3ตัวผมแล้วเรากำลังเลงว่าหลักร้อยนี่จะเป็น4หรือ0อยู่ครับตอนเนี้ยไอ้3 กับ4 นี่มันจะมา2ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อยู่
โอ้เล็งไว้ ครับผม
มันต้องไปดูว่าเลขมันสมพงกันตรงไหน
ได้ครับผมเดี๋ ยวมา ตามอีกทีหนึ่งเด้อครับผมอาจารย์
ครับผมวันหวยออกโทรหาผมก็ได้วันใกล้ๆหวยออก
ครับ ครับผม
ครับผมครับผม
ตอนนี้ก็วางเด่นไว้3กับ4เน้นที่3ก้อนครับผมครับ
ครับแล้วจับคู่38 48แน่นอนเลย
แน่นอนเลยครับผม
คำนวณมาผมก็ได้8ไง
แปดมาอีกแล้ว ครับผม
แล้วมาดูอีกสูตรนึงมันได้3กับ4อ่ะ ถ้ามันไม่
โอ้นี่ครับ
38กับ83อ่ะมันก็ต้องกลับละไงก็ต้องกลับไม่กลับไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ตังค์
ครับ ใช่ครับผมแค่สองหางเอง
จ่ายครึ่งนึงก็ต้องเอาอ่ะบอกเงี้ย
เอาอาจารย์ก้าวมาเชียร์ก็สิรบกวนอาจารย์เซียนเขาใหญ่ส่ำนี้เด้อครับผม
ใช่ ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับแบ่งปันพี่น้องเราไป
ครับขอบคุณครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ ถือว่าลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเลขชุดประกบของเพิ่นครับพี่น้องกับ FC ก็ทราบอยู่แล้วครับผมว่าเลข ตอนนี้เด่นมากก็คือ8ครับผมหรือว่าที่น้ำเชียร์ลงไปนะครับพี่น้องเนาะครับ890ครับผม890ครับ หรือว่าเลขเด่นเดินดีครับพี่น้อง เด่นเดินดี FC ส่งให้ ครับ789ครับผม ไปลองเบิ่งเอา3กับ4เพิ่นนี่มาประกบครับพี่น้องครับผม3กับ4เพราะว่า งวดว่าหันเพิ่นได้7กับ0ครับผมซึ่งบ่มีเก่าเลยครับผมอีกสูตรนี้ครับเท่ากับว่า เป็นสูตรที่ประกบบนครับถ้าเป็นไปเดินสูตรยาวครับผมอาจจะเป็นชุดประกบของ เลขเด่น ชุดนั้นก็ได้เด้อครับผมครับ เพิ่นให้มากก็คือ3กับ4ครับพี่น้องครับผม3กับ4เน้นที่3ครับ2ตัวบน38 48ครับผม38 48ครับ เน้นไปที่38ครับผมกลับด้วยเด้อครับผมกลับด้วยครับ3กับ4ครับพี่น้องเนาะ เน้นไปที่3ครับงวดว่างหันได้7กับ0ครับผมประกบกับเก่าครับงวดนี้เพิ่นเอา8มาประกบครับผม38และ48ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับผมเลขบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะ ใกล้ๆมือเดี๋ยวเพิ่นจะมาจัด3ตัวให้ครับผมอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้องขอติดไว้เด้อครับผมแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะเป็นน้ำเชียร์หรือว่าเก่ามาเชียร์ครับผมครับขอให้โชคดีสุขุสุขคนครับ1 กุมภาพันธ์67สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ